แน่นอนเลย
ก็ตอนที่ว่าลูกค้าออกมาบอกว่าเออโดนยิงแล้ว
อยู่แค่ก่อน
อยู่กลางลังอยู่เลยลังลังชุดบางนวดบางบินที่นี่บินไปออกบางนู้น ตรงนั้นบ้านใคร มันมีกองนะมีกองอยู่นะว่าผู้ต้องหานี่อยู่แต่ไหน เอากล้องกล้องเล่นเล่นตู้มา
เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยพี่หนีออกมาได้ไง
ก็มีลูกค้ามาบอกว่าโดนยิงนะครับ แล้วก็เลยก็ แอบรถจอดแล้วก็มีเสียงปืนนัดที่สองดังดังออกมาอีกครับ
จอดรถรับ
ในรถภายในรถอะนะ
ครับผม
มีผู้โดยสารบอกเรา
ครับผม
เป็นเป็นเป็นผู้หญิงผู้ชาย
อืม
เป็นผู้หญิงก่อนครับทีแรกครับโดนยิง แล้วก็พอนัดที่สองก็โดนน้องผู้ชายครับ แล้วก็ผมเลยแอบรถแล้วก็วิ่งกัน
แล้วผู้โดยสารบนรถน่ะเป็นไงบ้างครับ
ก็น่าบาดเจ็บสองครับ
แล้วคนอื่นนะ
มี
คนอื่นก็วิ่ง
มีกี่คนนะพี่
ทางใครทางมันใช่ไหม
มากันกี่คนทั้งหมด
เก้าคนนะครับถ้ารวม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 คนขับแล้วก็ลูกน้องด้วยก็สิบเอ็ดคน
มัน มันมีเหตุอะไรมาก่อนไหม
ไม่มีครับไม่มีแต่ลงทะเลาะไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลย
เราเห็นคนร้ายไหม
ไม่ได้สังเกตนะครับพอดีครับต้องถาม
อ๋อมันไม่รู้ว่าใครเป็นใครเพราะมันชุลมุนแล้ว
ใช่ครับ
ไปอะนะคะว่าเสียงปืนนัดที่สามเกิดขึ้นตอนไหน แต่เท่าที่เรามาทำข่าวอยู่พื้นที่เนี่ยเราไม่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาเลยนะคะ ก็คาดว่าคนร้ายน่าจะยิงตัวตายตั้งแต่หลังจากที่เกิดเหตุแล้วแล้วบ้านของผู้ก่อเหตุนะคะ เป็นบ้านของผู้ก่อเหตุก็ไปพบป้ากับยายนะคะ ก็มีการสอบถามแล้วก็ตรวจค้นในในห้องนะคะ ก็เจอจดหมายนะคะ แล้วก็จะเป็นจดหมาย นะคะ หลังจากนั้นก็พาญาติค่ะมาเจรจา ตอนนั้นยังไม่มีใครทราบค่ะว่าคนร้ายเนี่ยฆ่าตัวตายแล้วนะคะ
นี่นี่ครับครับ ครับ